นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ โอมทิปจักขุทลุบาดาลประสิทธิเมพุทธังโอมทิปจักขุทลุบาดาลประสิทธิเมธัมมังโอมทิปจักขุทลุบาดาลประสิทธิเมสังฆังโอมทิปจักขุทลุบาดาลประสิทธิเม พุทธังโอมทิปจักขุทลุบาดาลประสิทธิเมธัมมังโอมทิปจักขุทลุบาดาลประสิทธิเมสังฆังโอมทิปจักขุทลุบาดาลประสิทธิเม พุทธังโอมทิปจักขุทลุบาดาลประสิทธิเมธัมมังโอมทิปจักขุทลุบาดาลประสิทธิเมสังฆังโอมทิปจักขุทลุบาดาลประสิทธิเม อัตถิอิมัสมิงกายเยเกสาโรมานะขาทันตาตะโจมังสังนะหารูอัตถิอัตถิมินชังวะกังหัตยังยกนังกิโรมะกังปิหกังปะภาสัง อันตังอันตะคุนังอุทริยังกะรีสังปิตังเสมหังบุพโพโรหิตัง เสโทเมโทอะสุวสาเคโรสิงคานิการะสิกามุตตังมัทธเกมัทธรูหันติสพเพเอเตนะรายชาอะเมหิคชะอุมุมหิโอกาเสติถาหิจตุโรนะวะเหเตโชสุขยันตินิพพานะปรมังสุขังนิพพานัง
นี่เป็นการประกอบธาตุให้ครบอาการ
ติปุตตังปรหัง
32 เวลาไปเกิดใหม่จะได้
ติปุตตังปรหังจุติ
ครบอาการ32
ติปุตตังปรหังจุติ
ได้